ฟอร์เวิร์ดลูกฟอร์เวิร์ดเออ ว้าเนว้านอไปสิว้านเออนั่นแหละฟอร์เวิร์ดอย่างนั้นแหละเอาไปเลยสิยังไงต่อเอาีกทีนึงอีทีนึงฟอร์เวิร์ดน็อตแบ็กเวิร์ดิ oh forward